สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ โยผมผู้บ่าวรถไถครับ วันนี้มาขับแมคโครเครื่องมือครับ ขับจากบ่ายนะครับ มาหาหาโมงหกโมงแรงนะครับ อันนี้ก็เลิกงานแล้วล่ะครับ แต่ว่าอีลงไปเอาไม้เอ่อ ต่อนั่นนะครับผม เป็นต่อไม้เก่านะครับ น้องมันไปมั่งต้นไม้ออกแล้วมันขุดต่อลงไปพุ่นครับ <laughs> เบาขึ้นมาตั้งแต่ที่แรกนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานลอกนะครับ ลอกมากแต่พูดนะครับ น่าจะไหลลอยรถอยู่หรอกครับ หน้าแถวนี้เพิ่นก็เฮ็ดหน้าปังไว้แล้วครับ พากันไถแล้วเอาน้ำลงแล้วครับ นี่ผมเลยแต่งทางลงลงไปเอาต่อ สองต่อนะครับ ขึ้นมา เนี่ยครับ เนี่ยต่อบิ๊กบิ๊กกันทั้งนั้นเลยครับ อืม เนี่ยตักสูงครับ ประมาณสามเมตรกว่านะครับ แต่งทางรถลงไปครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวลงไปเอาต่อกัน โอ้โอ้โทรศัพท์ตก ครับ ตอนนี้แหละครับผม แหม่ต่อไงเลยครับ แล้วก็สิ ขุดดินออกกันครับ ทำลายดินออกกัน เพราะว่ามันใหญ่มันหนักครับ นี่ครับ ต่อไม่ยังครับเนี่ย <laughs> ว่าโคตรใหญ่เลยครับ น้องลงมาขุดมือแรกก็ไม่ได้เอาขึ้นไปน้ำครับ ลบต้นไม้ลงมาให้หน้านะครับผม น่าจะต้นใหญ่แห้งน่าจะเอาขึ้นบ่ได้แล้วครับเนี่ย นี่เพิ่นก็เพิ่งมาปาดออกนะครับเหลือแต่ ต่อมัน นะ เอาว่าเป็นยังครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ ถ้าอุ้มได้อุ้มไปเลยครับ <laughs> อุ้มได้อุ้มไปเลยครับผม ครับมื้อนี้พาสองร้อยมาเล่นกับต่อใหญ่อีกแล้วครับ มื้อเช้านี้พ่อก็ตักแท่นนะครับ บ่ายมาผมก็มาเปลี่ยนครับ เดี๋ยวไปมุมต่ำๆนะครับผมให้รถเฮาเอื้อมดึงขึ้นได้ นะครับ ต่อไงครับ อันนี้อุ้มมือยานมันหลุดมือครับ <laughs> เดี๋ยวไปลงมาใส่กระจกกับของอีกครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นไปมุมพุ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวอยู่ไปไว้ใกล้ๆครับย่ามนั้นเขาก็ขึ้นไปด้านบนแล้วก็มาจกออกเลยนะครับ อุ้มขึ้นไปเลย ต่อไงครับ เจ้าของที่เพิ่นก็อยากให้เอาขึ้นไปพุ่นแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าปังนะครับ แต่ว่าน้องมัน อ่า บ่เข้าใจนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเอาไม้ต้นนั่นต่อครับค้อนนั่น เศษไม้ก็ตักออกไปเพิ่นนะครับ นี่ครับ ไปครับ โอ้ไม้ค้อนนั่นก็ค้อนใหญ่คือกันครับ เดี๋ยวลองเอาขึ้นพุ่นเบิ่งก่อนนะครับ ถ้าขึ้นบ่ได้ก็ไปขึ้นทางน้ำกันพุ่นละครับ <laughs> เอาผมว่าน่าจะขึ้นบ่ได้แล้วครับเนี่ย เพราะว่ามันใหญ่แห้งครับเนี่ย เดี๋ยวแต่ว่า ไม่คอน ใหญ่ๆนั่นเดี๋ยว เอารถตักขึ้นให้เพิ่นก่อนนะครับ คือว่าเพิ่นจะเอาขึ้นบ่ได้ดอกครับไม้คอนนะ เดี๋ยวคอนนี้เอาขึ้นพุ่นแล้วครับเพราะว่ามัน อ่า บ่มีมุมเอาขึ้นนะครับมันใหญ่แห้ง นี่ครับไปอุ้มขึ้นไปเลย อ่ะขอนนี้เอาขึ้นไปพุ่นแล้วครับ เดี๋ยวลากไปครับผม เดี๋ยวลากไปครับ นี่ โอ้ขอนใหญ่แห้งครับหนักแห้ง ไปครับเดี๋ยวลากขึ้นไปทางมองเขาสิขึ้นพุ่นครับ โอ้ ขอนใหญ่แห้งครับ นี่เป็นเงาไม้นะครับ ตอไม้ โอ้รถแมครถแมคโครฮอฟฟี่เลยครับ <laughs> หนักครับ อลังการอีหลีครับตัวนี้ นี่น้องมาเห็นงานไหมเดี๋ยวไอ้ต่อมาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไอ้ย่ายต่อมาไว้นี่ก่อน คอยตักน้ำมันดูดใช้รถ ครับรถดำกับพากันเลิกงานไปแล้วครับ นี่ยังเดี๋ยวผมก็ น้อง อ่าโชเฟอร์ใหม่นะครับ เลยโทรมาครับเนี่ย นี่ครับ โอ้เริ่มปวดขาแล้วครับ นั่งโดนๆเนี่ยปวดขาครับ อือ <laughs> โอ้ขอนใหญ่แห้งครับ ย้อนน่องมันเบาขึ้นแล้วครับมันขอนใหญ่ เอาอยู่ไปมุมพุ่นค่อยตักขึ้นนะครับ ไปโอเคครับ แกบอกให้ย้ายรถกลับบ้านครับ ที่แรกก็ว่าจะจอดไว้นี่นะครับผม ว่ากับ งานมันเหลือบ่หลายครับอีกประมาณ อ่า จักเที่ยวล่ะ สิบเที่ยวครับ เพิ่นน่าจะมางวดรุ่นครับ อืมขึ้นได้บ่น้อเนาะ อืม ขึ้นได้บ่เนาะ <laughs> โอ้ ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ารถไมคโครเขาแห้งอยู่แล้ว <laughs> โอ้ เป็นอย่างที่ท้าทายครับ อ่า สำนีมันแค่ เรียกน้ำย่อยครับ เออ โอ้ มันสั้นแห้งครับ เดี๋ยวจะเอาไม้ซุ้มนั่นขึ้นมาให้เพื่อนก่อนนะครับ ที่แรกว่าจะเอาไว้มุมนี้ก่อนนะครับ แต่แกบอกให้ย้ายบ่อครับเดี๋ยวเราต้องเก็บงานให้มันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจ้าของบ่อเพิ่นจะว่าให้นะครับ ครับต้นมะพร้าวเพิ่นเอา ลงนะครับ นี่ครับต่อที่เราเอามาไว้นะครับ นี่ครับอันนี้ตักขึ้นเลยครับเนี่ย เอายืนอยู่สิเอาตักขึ้นได้ครับ นี่มาแล้วโอ้ ประมาณสองตันครับ ยกแถบที่พวกขึ้นครับ เดี๋ยวว่างไว้พี่ครับหันไปว่างเต่งมูหลายมัน เวลา เชียวออกมันเชียร์ยากครับ เริ่มไปเห็นหุ่งแล้วครับ โอ้ ขึ้นมานอนเนาะต่อนี่เนาะ <laughs> ไปเอาจมก้นไปจังซี่นะครับ ขึ้นวะ เอาเอาเกยไว้นี่กันครับ เอา เอือ <laughs> อ่านคนบ่าพลังครับ อ่ะ โอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจ กวางไว้นี่แหละครับ นี่ นี่เจ้าของที่เพิ่นก็บอกให้ปัดดินตรงนี้ลงพร้อมนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟยักหน่อยครับ ไปโอเคครับ ถังน้ำมันอยู่ทางไหน
ฮะ
ถังน้ำมันอยู่ทางไหน
ถามมาไหน
เติมเลย เอาขึ้นเลยตีถังนึงอ่ะ
อันนอก
มันขึ้นแรงไหนวะ เหลือหลายบ่ถังเนี่ยน้ำมัน
ว่าว่าป่านไหน
เอาเอาขึ้น
น้ำหนักอยู่
เอาขึ้นเลยสัน เดี๋ยวถังน้ำมันกลับบ้านครับ เพราะว่าสิย้ายบ่อครับผม โอ้ <laughs> อ่าเดี๋ยวตักขึ้นไม่เลยครับ เอา ว้าเป็นแต่เฮียแท้ละ เอาเดี๋ยวฮอนนี่ไปดำลงรถ <laughs> น้ำมันก็ยังบ่หลายครับอยู่ในถัง นะ เอา ให้น้องมันตั้งขึ้นรถครับ ไปโอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจ นี่ครับ ยังบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างครับนี่ผมก็ตัดตรงมาซื้อนี่นะครับ เนี่ยซื้อเนี่ย ยังบ่ทันได้เครื่องเลยนะครับ ไว้ให้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับ อันนี้พวกเศษ หญ้าซุปนี่ก็โจกมาตั้งแต่ข้างล่างพุ่นนะครับ น้องมันเอาไปเคลียร์ไว้ข้างล่างนะครับบ่ตักขึ้นมาให้เพิ่น <laughs> เครื่องเพิ่นก็จะ สิเฮ็ดหน้าปลังครับก็สิยาก เวลาไถ เวลาเกี่ยวนะครับ ไป กลับบ้านกันครับผมเดี๋ยวย้ายแมคโครกลับบ้านกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็ เลิกงานค่ำจักหน่อยครับตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า ห้าโมง กำลังหกโมงครับอีกสี่นาทีหกโมงละ ตัวใหญ่แมคโครใหญ่เทเลอร์ กลับร้านนะครับ ก็สิอยู่ประมาณทุ่มครึ่ง เลิกงาน ทุ่มครึ่งครับ ไปโอเคผมพอกันในคลิปต่อไปได้ครับเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ